เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะอาจารย์มีสถานที่ดีๆมาแนะนำค่ะ
เปิดโชคชะตาดวงดาราจันทราที่ส่องแสงให้พบพลังนำทางความทะยานที่มันเพียรจะเปลี่ยนชีวิตทุกๆคนให้พบวันสดใสคิดดีทำดีมีมานะรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งฮวงจุ้ยสายดวงซินแสเป็นหนึ่งฮวงจุ้ยสายดวงซินแสเป็นหนึ่งฮวงจุ้ยสายดวง ซินแสเป็นหนึ่ง
เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะอาจารย์มีสถานที่ดีๆมาแนะนำค่ะหลายคน plan จะไปเที่ยวจังหวัดโน้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นค่ะนะคะและถ้าใครได้มีโอกาสอยู่กรุงเทพนะคะช่วงวันที่ 12 ถึง 15 ค่ะต้องบอกเลยว่าเด็ดจริงๆค่ะแน่นอนค่ะนะคะสถานที่อาจารย์จะแนะนำในครั้งนี้ต้องบอกว่าใครได้มีโอกาสมาสักการะนะคะเขาบอกมีโอกาสพลิกชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีขอพรให้มีความเป็นสิริมงคลตลอดปีที่สำคัญทำการค้าทำธุรกิจต่างๆใครก็ตามอยากได้พรดีๆขาดเรื่องอะไรมาขอพรนะคะจะมีสิ่งนั้นสมความปรารถนาค่ะและอาจารย์อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะอยู่แถวบริเวณสนามหลวงนะคะและวันนี้อาจารย์จะพาลูกศิษย์ไปกราบสักการะพระพุทธสิหิงค์ค่ะนะคะเป็นพระพุทธรูปนะคะประจำเทศกาลสงกรานต์ค่ะไปเราไปกันค่ะ และตรงจุดนี้ค่ะนะคะพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์ได้ทำเรื่องนะคะขออนุญาตในการถ่ายทำเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์เชื่อว่าลูกศิษย์หลายคนค่ะคงสงสัยว่าทำไมทุกวันสงกรานต์จะต้องมีการสรงน้ำพระนะคะเพราะตามโบราณค่ะการสรงน้ำพระมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะนานมาแล้วค่ะสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเขาเชื่อว่าการสรงน้ำพระนะคะก็เหมือนการชำระพระวรกายพระพุทธเจ้าค่ะเพื่อความสะอาดนะคะบริสุทธิ์และเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองดังนั้นเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าเทศกาลสงกรานต์ในการสรงน้ำพระนะคะที่เราได้ทำกันเนี่ยเพื่อจะเสริมสิ่งต่างๆที่เป็นมงคลรวมถึงชำระล้างนะคะทำความสะอาดให้จิตใจเราบริสุทธิ์และผ่องใสในการดำเนินชีวิตสืบไปค่ะ ปัจจุบันในประเทศไทยมีพระพุทธรูปที่มีนามว่าพระพุทธสิหิงค์อยู่หลายองค์ในหลายพื้นที่ค่ะแต่ก็มีพระพุทธสิหิงค์สำคัญอยู่3องค์ องค์ที่1ประดิษฐานในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร องค์ที่2ประดิษฐานในวิหารลายคำวัดพระสิงห์เชียงใหม่ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประทับนั่งขัดสมาธิเพชรศิลปะล้านนาที่เรียกว่าแบบสิงห์หนึ่ง องค์ที่3ประดิษฐานในหอพระพุทธสิหิงค์นครศรีธรรมราช เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประทับนั่งขัดสมาธิเพชรเช่นเดียวกับองค์ที่2แต่พระองค์อ้วนเตี้ยมากกว่านิยมเรียกว่าแบบขนมต้ม ประชาชนคนไทยเชื่อว่าอานุภาพแห่งพระพุทธสิหิงค์สามารถบำบัดความทุกข์ร้อนในใจที่เหือดหายให้สำหรับคนที่หมดมานะตนท้อถอยเมื่อได้สักการะดวงจิตที่เหี่ยวแห้งจะกลับมาสดชื่นและมีความเข้มแข็งขึ้นเหมาะสำหรับผู้ที่หมดหวังเพื่อเสริมสร้างกำลังใจขึ้นใหม่ให้ดีขึ้นนอกจากพระพุทธสิหิงค์จะเป็นพระพุทธรูปสำคัญของคนไทย คนไทยยังถือว่าพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำเทศกาลสงกรานต์ ลูกศิษย์เคยสงสัยไหมคะว่าเราสรงน้ำพระเนี่ยได้บุญอย่างไรค่ะ ต้องบอกเลยค่ะ การสรงน้ำพระนะคะ ถ้าเกิดตั้งใจสรงน้ำค่ะ มีจิตศรัทธาให้พระวรกายของพระพุทธเจ้าสะอาด ปราศจากมลทินแล้วนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่า เรานะคะทุกครั้งในการสรงน้ำพระค่ะ จะส่งผลให้จิตใจเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานสภาพจิตใจเราเคลียร์ทุกอย่าง การงานการเงินทุกอย่างก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันค่ะสำหรับข้อที่2ค่ะชำระล้างจิตใจที่ไม่ดีค่ะ แล้วรุ่มร้อนออกไปจากชีวิตค่ะ ส่วนข้อที่3นะคะนำพาความสุขสงบ ความร่มเย็นเนี่ยกลับมาให้กับเราค่ะ ส่วนข้ออื่นๆที่อาจารย์มองว่านะคะเป็นผลพ่วงจากการที่เรามาสรงน้ำพระก็คือ1ตามความเชื่อเขาเชื่อกันว่าการที่เราสรงน้ำพระจะส่งผลให้เราเนี่ยค่ะ พลิกชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี ข้อที่2ค่ะ การสรงน้ำพระก็เปรียบเสมือนการขอความเป็นสิริมงคล ใครทำค้าขายก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ใครที่มีศัตรูหมู่มาร ใครที่โดนเรื่องราวต่างๆเนี่ยเป็นการชำระล้างให้ทุกเรื่องค่ะ กลับมาดีองค์ประกอบ 100% ค่ะ และในทุกๆปีนะคะอาจารย์ตั้งตารอค่ะ เพื่อมาสักการะองค์พระพุทธสิหิงค์ค่ะ เพราะความเชื่อนะคะตั้งแต่โบราณรวมถึงตัวอาจารย์เองค่ะ เขาเชื่อกันว่าการที่เรามีโอกาสได้มาสักการะครั้งหนึ่งนะคะ หรือในทุกๆปีเนี่ยจะเป็นการพลิกชีวิตโยกย้ายดวงดาวทำให้เรานะคะจากการติดขัดเนี่ยชีวิตก็จะดีขึ้น รวมถึงใครทำธุรกิจการค้าต่างๆที่อาจารย์เกริ่นไปตอนต้นค่ะ จะทำให้เราเนี่ยตลอดทั้งปีค้าขายดิบค้าขายดีมีเรื่องราวดีๆ อยากเชิญชวนทุกคนค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่มาแล้วต้องบอกเฮงปังอย่างแน่นอนค่ะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เรายังต้องนำแมสมานะคะ เพื่อความปลอดภัยเรื่องของโควิด -19 ค่ะนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ในทุกๆสถานที่ที่เรามานะคะ เราต้องใส่แมสนะคะ รวมถึงนะคะแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์การล้างมือต่างๆ แล้วก็ใช้มาตรการป้องกันอย่างเข้มข้นค่ะ ศาสตร์อาจารย์พุทธคุณเพียง 5% เท่านั้นอีก 95% คือมานะตนค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่งฮวงจุ้ยสาย วง ซินแสเป็นหนึ่ง